อีกหนึ่งจุดเช็คอินที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาเที่ยวปราก สวัสดีค่ะทุกคน เที่ยวปรากห้ามพลาดจุดเช็คอินจุดนี้เลย Old Town Square เพราะที่นี่เป็นศูนย์รวมของสถานที่สำคัญที่มีความสวยงามมากมาย ไม่ว่าจะเป็นศาลาว่าการเก่า Old Town Hall โบสถ์ติน โบสถ์ยอดแหลมคู่ และนาฬิกาดาราศาสตร์ ซึ่งมีความสวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ บริเวณนี้นอกจากจะมีความสวยงามแล้ว ยังถือได้ว่าเป็นศูนย์รวมทางเศรษฐกิจ เพราะที่นี่มีร้านอาหารมากมาย ให้นักท่องเที่ยวได้ชิมกันนะคะ ที่ Old Town Square มีร้านอาหารไทยด้วยนะคะทุกคน เนื่องจากเราเป็นคนไทยที่ชอบอาหารไทยรสจัดๆ ดังนั้นเราจึงสั่งอาหารรสจัดมารับประทานกัน ซึ่งบอกได้เลยว่า รสชาติไทยแท้มากค่ะ บริเวณนี้เราจะเห็นตึกหลากหลายสีสัน ซึ่งก็ให้ความสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เราจะเห็นบริเวณตรงกลาง Old Town Hall มักจะมีลานกว้าง ที่มักจะมีการจัดงานหรือกิจกรรมต่างๆ ในช่วงเทศกาลสำคัญนะคะ โดยเฉพาะเทศกาลคริสต์มาสที่จะคึกคักเป็นพิเศษค่ะ เพราะทุกคนจะได้ช้อปปิ้งอย่างเพลิดเพลินเลยทีเดียวละค่ะ และจากบริเวณนี้เราก็สามารถเดินไปสะพานชาร์ลส์ไปชมวิวบรรยากาศ บริเวณโดยรอบสะพานชาร์ลส์ซึ่งมีความสวยงามมากๆเลยทีเดียวค่ะ นี่คืออีกหนึ่งจุดที่ไม่ควรพลาดที่จะมาเช็คอินนะคะ เมื่อมาที่ Old Town Hall Square สามารถมาเช็คอินบริเวณนี้เลยค่ะ เห็นไหมล่ะคะทุกคนว่า Old Town Hall Square มีความสวยงามมากๆเลยทีเดียวล่ะค่ะ เมื่อใครมาเที่ยวปรากไม่ควรพลาดที่จะมาเช็คอิน Old Town Hall Square กันนะคะ